สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง JJ Story เหมือนอย่างเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการโอนเงินนะครับของเราชนะงวดสุดท้ายเข้าแอปเป๋าตังค์เราชนะสำหรับวันนี้นะครับคลังก็ได้โอนเงินงวดที่สองจำนวน หนึ่งพัน บาท ให้ผู้มีสิทธิ์ที่ใช้แอปเป๋าตังค์แล้ววันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถือเป็นวันสุดท้ายสำหรับผู้มีสิทธิ์ในโครงการเราชนะที่ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังค์วันนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระทรวงการคลังได้โอนเงินงวดที่สองจำนวน หนึ่งพัน บาท เข้าแอปเป๋าตังค์เพื่อใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการกับรัฐบาล เช่น ร้านธงฟ้าประชารัฐ ร้านคนละครึ่ง ร้านค้าบริการร่วมเราชนะ โดยสามารถใช้ได้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ หากกางตารางจ่ายวงเงินสิทธิเพิ่มให้กับผู้มีสิทธิ์ในโครงการเราชนะในกลุ่มของแอปพลิเคชันเป๋าตังค์พบว่ากลุ่มดังกล่าวจะได้รับวงเงินรวม สองพัน บาท แบ่งจ่ายเป็นสองงวด โดยงวดแรกได้โอนเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังค์ไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาตั้งแต่ หกโมงเช้า ส่วนวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถือเป็นงวดสุดท้ายนั่นเอง ทั้งหมดนี้ที่ผมพูดมาก็เกี่ยวกับวงเงินเราชนะงวดสุดท้ายนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์และสามารถเพิ่มความรู้ได้ รบกวนช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ